ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติชาติไทย
เฮ้ย พวกแก พรุ่งนี้จะทำอะไรกันดีอ่ะ แขกมาโรงเรียนเราด้วย
ทำบัวลอยดีไหม
ไก่ทอดดีไหม
ส้มตำไหม
ก๋วยเตี๋ยวดีกว่า
ตำซั่วไหม
ก็
ยำไหม
เดี๋ยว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 เราว่าเอาก๋วยเตี๋ยวผัดปูดีไหม น่ากินดีนะ
ก็ดีนะ
ดี
เลยอาหารขึ้นชื่อของจันทร์ด้วยอ่ะ
งั้นเราลองทำดูไหม
เออนี่เออนี่กลุ่มนู้นเขาทำอะไรกลุ่มเขมรน่ะ
ก็คงทำอาหารเขมรแบบเดิมนั่นแหละ
ใช่เราว่านะคงหนีไม่พ้นอาหารเขมรแน่
แต่มันขึ้นฟีดเราเต็มเลยนะว่าอาหารเขมรน่ะไม่อร่อยแถมสกปรกอีก นี่ไง
ไหน
อาหารเขมรอันตรายสกปรกควรหลีกเลี่ยง
อย่าทำอาหารเขมรมาล่ะ
อยากกินอาหารเขมรเลยอ่ะ
จินดาเราบอกแล้วไงว่าอย่าทำอาหารเขมรมา มันสกปรกไม่อร่อย
รู้ได้ไงว่าไม่อร่อย เคยกินแล้วเหรอ
นี่ไงไม่อ่านข่าวเหรอ ใช่ใช่ใช่
ยังจะกล้าเอามาโชว์อีก เอากลับบ้านเธอไปเลยนะของเธออ่ะ
เออเออเอากลับบ้านไปเลย
ไปเลย
ใช่
พวกแกก็พูดเกินไปว่ะ
จินดาเราขอพูดด้วยหน่อยสิ เอาว่านะ อาหารทุกชาติทุกประเภทน่ะ มันมีเอกลักษณ์ของมัน งั้นเขาจะอยู่จะกินกันยังไง อย่าคิดมากนะ ในเฟซอะเราคนนึงแหละที่ไม่เชื่อ
เธอกล้ากินเหรอ
เอ้าทำไมจะไม่กล้า จะให้เราชิมปะล่ะ ไหนเราจะชิมเอง นี่อะไรอ่ะ
มันคือสำมะลอจูเหมือนต้มส้มไทยนั่นแหละ
ก็อร่อยดีนะ เพื่อนๆลองมาชิมสิ
แน่ใจนะฝนไหนลองชิมสิ อร่อยอ่ะ
อร่อยจริงพวกแกอย่าไปเชื่อข่าวในเฟซบุ๊กมันมากนะควรเชื่อสิ่งที่เราทดลอง นี่ไง อร่อยไม่สกปรกด้วย
เอาเฮ้ยหมดเกลี้ยงแล้วจะเอาที่ไหนให้กรรมการเนี่ย
นี่อยู่นี่ ในนี้มีอีกเพียบ
แจ๋วเฮ้ยกรรมการมาแล้ว
ขอบคุณที่มาเยี่ยมชมค่ะ
เป็นการสื่อถึงวัฒนธรรมที่หลากหลาย เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ดีเยี่ยมเลยค่ะ
อุ้ยน่ากินอ่ะ ว้าวอยากกินจังเลย
หนึ่ง